สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเรื่องการหาแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลางนะคะ การหาแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลางนะคะ จะมี 3 วิธีหลักๆนะคะ ก็มีการหาค่าเฉลี่ย การหามัธยฐาน การหาฐานนิยมนะคะ แล้วก็ การหาแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลางนะคะ จะมี 2 แบบค่ะมีทั้งแจกแจงความถี่และไม่แจกแจงความถี่นะคะ เราจะมาอธิบายแบบแรกก่อนคือไม่แจกแจงความถี่นะคะ นี่เราหาค่าเฉลี่ยแบบไม่แจกแจงความถี่นะคะ จากโจทย์ การสอบของนักเรียน 20 คนนะคะ ได้คะแนนดังนี้ นี่ก็คือคะแนนทั้งหมดนะ คะแนนทั้งหมดเราจะแทนด้วย x แล้วก็เราก็หาผลรวมของ x มาให้เท่ากับ 125 นะคะ n เท่ากับ 20 n ก็คือจำนวนนะคะ สูตรค่าเฉลี่ยก็คือ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n นะคะ แล้วก็แทนลงไปเลยนะ x bar เท่ากับ sigma 125 หาร 20 เท่ากับ 6.25 นะคะ สรุปเลยค่าเฉลี่ยของนักเรียนทั้งหมดก็เท่ากับ 6.25 ค่ะ ต่อไปนะคะ การหามัธยฐาน มัธยฐานคือค่าอยู่กึ่งกลางนะคะ ก็ใช้โจทย์เดิมเลย อย่างแรกที่เราต้องทำนะคะ ก็คือดูข้อมูลว่าเขาเรียงมาหรือยัง ถ้าไม่เรียงก็เราก็เรียงข้อมูลไว้ค่ะ จากน้อยไปมาก นะ นี่เราก็เรียงเสร็จแล้วใช่ไหม เราจะเห็นว่าข้อมูลมันจะมีกึ่งกลาง แต่เราเอา2อันที่อยู่กึ่งกลางค่ะ ก็คือ7เดี๋ยว 2 4 8 7นะคะ 7 กับ 7นะคะ เราก็เอา2ข้อมูลที่อยู่กึ่งกลางเนี้ยมาบวกกัน ก็หาร2นะคะ ก็ วงเล็บด้วย 7 บวก 7 หาร2นะคะ 7 นี่คือ ค่าที่อยู่กึ่งกลางนะคะ ก็สรุปค่ามัธยฐานเท่ากับ 7 ค่ะ ต่อไปนะคะ ฐานนิยม ฐานนิยมคือข้อมูลที่ซ้ำกันมากที่สุด เราใช้โจทย์เดิมเหมือนเดิมก็คือเรียงข้อมูลนะคะ เราดูง่ายๆเลย ก็คือข้อมูลไหน เรียงกันแล้วก็ซ้ำกันมากที่สุดนะคะคือ 7 เราก็ตอบไปเลยคือ 7 นะคะ สรุปค่ามัธยฐานก็เท่ากับ 7 นี่นะคะ ต่อไปก็คือค่าเฉลี่ยแบบแจกแจงความถี่นะคะ จากโจทย์คือจากการสอบถามคะแนนสอบของวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นป.4 จำนวน 32 คน เพราะว่ามีคะแนนดังนี้ นี่ก็คือช่วงคะแนนนะคะ นี่คือช่วงคะแนน ความถี่นี่ก็คือ จำนวนนักเรียนที่ได้คะแนนค่ะ แล้วก็เราก็มาสร้างตาราง นะ ปึ๊บ นะคะอย่างแรกเราคือหาจุดกึ่งกลางชั้น หรือว่าจุดกึ่งกลางอันตภาคชั้นนะคะ ก็คือจุดกึ่งกลางของช่วงคะแนน เราก็เอา9บวก5หาร2นะเท่ากับ7ค่ะ อันนี้เหมือนกัน10บวก14หาร2เท่ากับ12อันนี้ก็เท่ากับ นั่นแหละค่ะ15บวก19หาร2 17นะ20บวก24หาร2ก็22อันนี้ก็27 32 37แล้วก็22ค่ะ fx ก็คือเอาความถี่คูณกับจุดกึ่งกลางอันตภาคชั้นนะคะเท่ากับ นี่ คูณกับนี่ เหมือนเดิมก็เอา4คูณกับ12เท่ากับก็เอา3คูณกับ7นะ ก็เท่ากับ7คูณกับ22เท่ากับ6คูณกับ27โอเค มา แล้วก็รวมผล fx นะคะ ได้เท่ากับ764สูตรของค่าเฉลี่ยแบบแจกแจงความถี่นะคะ x bar เท่ากับ sigma fx หาร n นะก็จะนำไปในสูตรเลยเท่ากับ ซิกมา fx หาร n n ก็เท่าไหร่32เท่ากับ 23.87 ค่ะ โอเคสักสองตำแหน่งก็ค่าสรุปนะคะค่าเฉลี่ยก็มีค่าเท่ากับ 23.88 ต่อไปก็หามัธยฐานค่ะ หามัธยฐานแบบแจกแจงความถี่แล้วก็ใช้โจทย์เดิมแล้วก็เรามาสร้างตารางใหม่เราแค่เพิ่มช่วงความถี่สะสมนะ ความถี่สะสมของอันตภาคชั้นแรกก็เท่ากับ3ชั้นต่อไปเราเอา3บวกกับ4นะก็เท่ากับ3บวก4นะ แล้วก็เหมือนเดิมเท่ากับ7บวก3 เท่ากับ10บวก7เท่ากับ บวก เหมือนเดิมเลย23บวก เท่ากับ27บวก ว่า9แล้วเท่ากับ29บวก3โอเค นี่ ก็หาตำแหน่งมัธยฐานนะคะ แล้วก็เอา n ส่วน2เลยแล้วเอา32 n ส่วน2ก็เท่ากับ16นะคะ ก็อยู่ในชั้น J10 ถึง J4 รู้ได้ไง เพราะว่า นี่ความถี่สะสมของชั้นแรกนะก็เป็น1ถึง3แล้วก็ชั้นที่2ก็4ถึง7ชั้นนี้ก็8ถึง10ชั้นนี้ก็10ถึง17เพราะว่า16ก็อยู่ชั้นนี้ ทำตัวสีแดงไว้ โอเคเราได้ชั้นแล้ว เราจะยึดชั้นนี้เป็นหลักนะคะ แล้วก็เราก็หามีเดียน มีเดียนก็คือมัธยฐาน L นะคะ L นี่จากสูตรเลย นี่คือสูตร ตัวแรกนะคะ L ก็คือขีดจำกัดล่างของชั้นมัธยฐานนะ ก็คือ 20เราชั้นนี้ใช่ไหม แล้วก็เอา 20 บวก 19 หาร 2 ก็เท่ากับ 19.5 แล้วก็คือความกว้างของอันตรภาคชั้น 5 n ส่วน2รู้แล้ว 16 ซิกมา FL ก็คือความถี่สะสมที่อยู่ชั้นบนของ ชั้นมัธยฐานนะคะก็คือ 10 FM ก็คือความถี่ของชั้นมัธยฐานก็คือ 7 ค่ะ แทนค่าไปเลยเราจะหาในวงเล็บก่อนนะ ก็เท่ากับ n ส่วน2ลบกับ ซิกมา FL ใส่วงเล็บด้วย หาร 2 ค่ะ เท่ากับ 3 นะ ผู้ชายเอาใหม่ เท่ากับ n ส่วน2ลบ ซิกมา FL ใส่วงเล็บ หาร FM ก็คือ 7 กับ 0.8 นะคะ เราเลื่อนจุดแป๊บ 2 ตำแหน่ง แล้วก็ ก็แทนค่าลงไปเลยก็ L ก็เท่ากับ 19.5 บวกกับวงเล็บ I ก็คือ 5 คูณกับ 0.86 นะวงเล็บปิดแล้วก็กับ 23.78 นะ โอเค แล้วก็ปัดทศนิยมก็สรุปนะคะ ค่ามัธยฐานก็มีค่าเท่ากับ 23.79 โอเค ต่อไปก็เป็นฐานนิยม ฐานนิยมนี่ก็จะง่ายกว่ามัธยฐานนะคะ เราก็ใช้โจทย์เดิมเลย เหมือนเดิม นะ เราต้องรู้ว่าชั้นไหนมีความถี่มากที่สุดนะ แล้วก็ชั้นไหน ชั้นนี้เสร็จ ตัวอักษรแป๊บ โอเค เราจะยึดชั้นนี้เป็นหลักนะคะ คือ 20 ถึง 24 นะ สูตรมัธยฐานกับฐานนิยมจะคล้ายๆกันนะ สูตรฐานนิยมก็โหมดเท่ากับ L บวก I วงเล็บ data 1 ส่วนด้วย data 1บวก data 2 นะ L ก็เหมือนเดิมก็คือขีดจำกัดล่างของคะแนนนะ ของคะแนนที่เราชั้นที่เรามาร์กไว้ก็คือ 19.5 I ก็คือความกว้างของอัตภาพชั้น 5 Data 1 ก็คือผลต่างของความถี่ มากที่สุดกับ ชั้นก่อนหน้าก็คือชั้นนี้มากที่สุดใช่ไหมเราก็เอา 7 เนี่ยลบกับ 3 ก็เท่ากับ 4 Data 2 ก็คือเหมือนกัน ก็คืออยู่ที่เอาเนี่ยความถี่มากที่สุดลบกับชั้นที่อยู่ด้านล่างเอา 1 นะ แทนค่าลงไปเลยค่ะ แล้วก็หาเหมือนเดิมค่ะในวงเล็บก่อน Data 1 Data 1 วงเล็บเอา Data 1 บวกกับ Data 2 ปิดเริ่มใส่เครื่องหมายหาร ก็เท่ากับ 0.8 นะคะ แล้วแทนค่าลงไปเลย L ก็เท่ากับ นี่ 19.5 บวกกับ วงเล็บ I 5 คูณกับ 0.8 นะ โอเค 23.5 ค่าสรุปค่าฐานนิยมก็เท่ากับ 23.5 โอเคค่ะ นะคะ เรื่องการหาแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลางก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ โอเค วันนี้ก็เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ